สวัสดีครับคุณประดิษฐ์ครับผม
ครับผม
ภาพที่ผมกำลังจะเอาขึ้นจอต่อไปนี้เนี่ย
ครับ
เป็นภาพขาขาวๆสวยๆข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยมีรอยเป็นผิวๆเป็นสะเก็ดสะเก็ดอันนี้เป็นขาของคุณประดิษฐ์ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับข้างขาข้างฝั่งขวามันถึงได้เป็นรอยสะเก็ดแบบนั้น
เกิดพบเจอไปสะเก็ดเงินตั้งแต่ปี 45
โอ้เป็นมา18 ปีเลยนะ
ใช่ครับปี 45แล้วก็รักษาด้วยการทายาหาหมอตลอดยังไงก็ไม่หายไม่ลดผื่นยังแดงยังหนาอยู่เหมือนเดิมแล้วมาเห็นโฆษณาของเจนิฟู้ดตัวนี้ก็เลยอยากจะทดลองกิน
โอ้ครับ ครับ อืม ครับ
ก็กินแล้วก็ช่วงเดือนแรกก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น
อืม
ผมกินได้ประมาณตอนนี้ได้ถึงตอนนี้ประมาณ6 เดือนนะครับก่อนนอนจะกินตอนเช้า
วันละสองซอง
ณตอนนี้คือภาพล่าสุดทางซ้ายมือเนี่ย
ครับ
มันขาวขึ้นมาขนาดนี้แล้วครับจากเมื่อก่อนที่จะเป็นแดงผื่นแดงมากกว่านี้อีก
โอ้โหครับ6 เดือนกว่าจะมาถึงจุดนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่เราก็ต้องขยันกินนะต้องทำใจนะอย่าไปคิดเยอะ
ครับ
อย่าคิดว่ากินแล้วมันจะหายไม่หายถ้าเราไม่ลองเราก็ต้องลองว่าคือร่างกายของเราคนเราต้องคิดว่ามันไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนกินแล้วกินไม่ถูกแต่การที่เราต้องลองเพื่อเราจะได้รู้ว่าหายไม่หายไม่งั้นเราก็ต้องทายาอย่างเงี้ยไปตลอดผม10 กว่าปีผมก็ทายาอย่างเงี้ยตลอด
ครับ อืม อืม ครับ
จนแบบมันไม่ไหวแล้วมันไม่ลดมันไม่หายทาเป็น10 กว่าปีแล้ว
ครับ
ก็เลยมาเจอตัวสินค้าตัวนี้ก็เลยลองดูอยากลองขอลองอีกครั้งอะครับ ถ้ามันไม่หายก็คือต้องทำใจแล้วตอนนี้
อ๋ออันนี้เป็นความหวังสุดท้ายเลยนะลองเป็น
ความคิดของผมว่าลองครั้งสุดท้ายดูว่าเพราะเราลองมา2-3ตัวยาแล้วมันไม่ได้ผลจากตัวเรา
สุดท้ายเลย เออ
ณตอนนี้ผมใส่เกงขาสั้นใส่เสื้อแขนสั้นได้แล้ว
โอ้ตอนที่มันขึ้นเหอะเยอะๆไม่สามารถจะใส่เสื้อแขนสั้นไม่สามารถจะพบปะผู้คนเนี่ย
ไม่ได้เลยพี่เพราะว่าที่แขนผมก็ขึ้นที่ขาผมนี่ขึ้นตั้งแต่น่องมาถึงเท้าครับหลายคนเคยถามผมไม่เคยใส่เกงไม่เคยใส่เสื้อแขนสั้นเลยผมบอกว่าผมก็เลยตอบกันแต่ว่าผมไม่ชอบใส่เสื้อแขนสั้น แต่จริงๆแล้วคือเราไม่อยากให้เขาเห็นเพราะว่าที่แขนมันก็ขึ้นเป็นผื่นแดงเป็นขุยอยู่มันคือยิ่งนอนยากครับยิ่งคันมากกลางคืนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนแบบ
อืม ขอประทานโทษถามนิดนึงครอบครัวภรรยาคนใกล้ชิดเนี่ยเห็นเรามีผื่นมีสะเก็ดออกมาทั้งตัวเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ จากเมื่อก่อนที่ก็เห็น ข้างหลังก็ขึ้น
อืม อืม
มันก็หายจางไปก็ยังทักหายังทักกันอยู่ว่าเอาทำไมมันหายจางไปไหนหมดแล้ว
อ่า
ก็บอกเขาว่ากินตัวนี้
แล้วความรู้สึกณขณะนี้เนี่ยคุณประดิษฐ์มีความรู้สึกยังไง
สบายใจขึ้นเยอะเราสามารถที่จะใส่เกงขาสั้นเดินได้โดยที่อาจจะมีมันจะมีร่องรอยอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังไม่น่าเกลียดแบบช่วงแรก
ครับ ความเชื่อมั่นความมั่นใจกลับมาไหมเวลาจะทำอะไร
ณตอนนี้ก็คือ 80% ขึ้นแล้วครับว่าผม คิดว่า
100% ของคุณประดิษฐ์ตอนกินแรกๆมีคันไหม
คันครับคันแรกๆก็ต้องคันคือเหมือนกับมันค่อยๆเข้าไปทำปฏิกิริยากับตัวผิวหนังของเราตัวนี้
ครับ
แต่พอหลังจากนั้นพอมันเริ่มหายคันมันก็จะเริ่มจางขึ้น
ครับ
สิ่งที่ได้เห็นก็คือหลังจากที่เราหายคันปุ๊บมันจะเริ่มหายค่อยๆจาง
ก็อยากจะให้คุณประดิษฐ์ให้กำลังใจกับเพื่อนๆที่ติดตามดูอยู่หน่อยครับเชิญเลยครับ
อยากบอกว่าทุกกว่าจะผ่านมาถึงวันนี้ผมก็อดทนสู้กับมันมาตลอดไม่คือไม่ยอมแพ้เสียเงินแค่ 3,000 แลกกับชีวิตใหม่มาผมว่าชีวิตคุณมันมีค่ามากกว่า 3,000 นะผมว่าผมได้ถึงได้ตัดสินใจทดลองสั่ง ตัวนี้กินเลยครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆครับยอมรับว่ามันทรมานเพื่อชีวิตใหม่ทุกคนก็อยากให้ทุกคนสู้ๆครับแล้วลองดูเปิดใจดูครับ
ขอบคุณคุณประดิษฐ์มากครับที่กรุณาสละเวลาเข้ามานะครับขอบคุณมากครับคุณประดิษฐ์ครับ
ได้ครับพี่ ได้ครับขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ
เอนไซม์บำบัดปลอดภัยมีอย.มั่นใจได้ ไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีใดๆ ไม่ต้องทานไปตลอดชีวิต ง่ายๆ แค่ชงแล้วดื่ม ที่สำคัญไม่แพงเลย เพียงวันละ 40 กว่าบาทเท่านั้น โทรเลย 093 807 0880 093 807 0880 093 807 0880